สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับเวฟ110ไอท่อตรง เดิมๆรถบ้านๆเลยครับ เล่มชุดโอนครบ ราคาคันละ 28,500 บาท ราคานี้รวมโอนเลยนะครับ เครื่องดีทั้งสองคันเลย ไปดูสภาพ คันนี้ดำแดง คันนู้นแดงดำ <laughs> ดำแดง แดงดำ ชอบสีไหนจัดเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ เครื่องนิ่มนะ 28,500 รวมโอนเลย รับประกันตัวเครื่องให้ด้วยนะครับ เล่มชุดโอนพร้อมโอน พร้อมใช้งานรับประกันให้ด้วย ดูสภาพภายนอกครับ สวยๆเลยพร้อมใช้งาน ดูแดงดำ สวยนิ่มทั้งสองคันเลยนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ราคาเดียวกันครับ 28,500 บาท สตาร์ทนะครับ เครื่องนิ่มเลย แล้วแต่คนชอบนะ สีไหนเดี๋ยวลองสตาร์ทคู่กันไปเลย ดำแดง แดงดำ คันละ 28,500 รวมโอนครับ สนใจยังไง โทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับได้จริงครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วแต่คนชอบสีไหนเบอร์โทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ อยากให้ลูกค้ามาลองขับมันได้ครับ ถูกใจไงราคาผมลดให้ได้นะครับ ลดเยอะลดเยอะลดเยอะช่วงนี้มาเลยครับ